สวัสดีค่ะนี่นัทนะคะจากร้าน THONG PATEK ค่ะ ร้านเรานะคะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 5 ตรงข้ามสตาร์บัคทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะร้านเราเนี่ยมีการขายนาฬิกาแบรนด์นามมากมายเลยตั้งแต่ Richard Mille Patek Rolex แล้วก็ AP ค่ะมาพบกับเราได้ทุกๆวันเลยนะคะช่วงเวลาเที่ยงถึง2ทุ่มหลายๆคนนะคะคงมีการสงสัยเลยว่าเอ๊ะทำไมทุกๆคนนะต้องมาซื้อกันที่ THONG PATEK สิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะอยู่ที่ความไว้วางใจค่ะร้าน THONG PATEK เรานะคะมีความน่าเชื่อถือและมีความไว้วางใจจากพวกเซเลบคนดังมากมายด้วยค่ะที่เขาไว้วางใจและต้องมาที่ THONG PATEK กันทุกๆคนเลยค่ะข้อ2นะคะเรื่องการบริการค่ะเรามีบริการให้คำปรึกษาทั้งก่อนและหลังการซื้อค่ะทุกๆคนเนี่ยก้าวเข้ามาเนี่ยได้เจอนัดเจอเดย์อยู่แล้วค่ะไว้วางใจได้แน่นอนเลยนะคะและทุกคนจะมั่นใจแล้วก็สบายใจได้ทุกๆเรื่องเลยค่ะทางร้านเราเนี่ยนอกจากจะมีการบริการด้านการขายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ยังจะมีการบริการอื่นๆเสริมอีกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบริการฝากขายและการซ่อมค่ะคุณสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะทุกๆวันค่ะช่วงเวลาเที่ยงถึง2ทุ่มค่ะ